ต้องมีศูนย์อาเซียนศึกษาครับอาจารย์สำหรับการแชร์ทรัพยากรซึ่งกันและกันใช้แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเอามาแชร์ด้วยกัน ตรงนี้รวบรวมข้อมูลข่าวสารรวบรวมพวกองค์ความรู้อะไรต่างๆครับ แล้วก็เอาไปแชร์ด้วยกัน เป็นลักษณะเป็นศูนย์อาเซียนศึกษานะครับอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ครับ น่าจะถึงจุดที่จะต้องรวบรวมนะครับทั้งด้านประวัติศาสตร์ด้านวัฒนธรรมด้านภาษาด้าน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้านอะไรต่างๆนะครับจัดรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันครับ ทีนี้ เป็นคำถามสั้นๆง่ายๆมีอยู่ประมาณสัก 3-4 PowerPoint ครับก็คือว่าทำยังไงจึงจะมีทัศนคติที่ดีต่อประเทศเพื่อนบ้าน วันเมื่อวานครับได้พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะแต่พอไหมยังไม่พอ กลับไปนะครับอ่านเป็นหนังสือก่อนนอนอ่านเป็นหนังสือตอนเข้าห้องน้ำก็ได้ครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศึกษาเพิ่มเติมครับ ศึกษาความเป็นไปเฉพาะอย่าเฉพาะที่โฟกัสที่ประเทศไทยอย่างเดียวดูให้มันหมดทั้งอาเซียนนะครับเป็นไปได้ดูมันทั้งทวีปเอเชีย เป็นไปได้ดูมันทั้งโลกเลย แล้วเราก็จะเข้าใจโลกครับง่ายขึ้น เป็นไปได้พยายามครับอายุขนาดนี้ยังมีสมองที่ยังไบรท์อยู่ใช่ไหมครับแบ่งเวลาให้ถูกศึกษาเรื่องการเมืองเศรษฐกิจเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ อาจารย์ Parivat Sakorn จบมาทางด้านชีวเคมีครับ แต่ทำไมศึกษาอย่างอื่นได้รู้เรื่องหมด งานไม้ช่างไม้ไม่เคยแตะเอาเข้าจริงเป็นไงครับก็ทำได้ แนะนำทางวิทยาลัยนะครับเป็นไปได้จัดกิจกรรมกึ่งวิชาการหรือทางวิชาการบ่อยๆเชิญวิทยากรจากข้างนอกเป็นนักธุรกิจบ้างเป็น ผู้บริหารการเมืองท้องถิ่นในระดับจังหวัดบ้างระดับประเทศนะครับจัดบ่อยๆตรงนี้ครับที่วิทยาลัยก็ได้หรือนอกวิทยาลัยก็ได้ครับจัดบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเองของนักศึกษานะครับและบวก AEC เข้าไปด้วยครับเป็นเรื่องที่ดี บุคลิกภาพครับ เห็นพวกเขาเห็นพวกน้องๆจากวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองและประทับใจฮะ โดยค่าเฉลี่ยแล้วบุคลิกภาพเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับคะแนนอยู่ที่ประมาณ B สามารถที่จะปรับให้ไปเป็น B บวกหรือ A ธรรมดาได้ ถ้าได้รับการชี้แนะถ้าได้รับการฝึกอบรมอย่างเป็นเรื่องเป็นราวผมมองว่าประมาณสักปีหรือ2ปีที่วิทยาลัยการอาชีพตรงนี้ ทำได้ ให้ออกมาพูดต่อที่สาธารณะและพูดอย่างเป็นเรื่องเป็นราวบุคลิกดูดีอะไรต่างๆเหล่านี้ครับทำได้ ทำยังไง ต้องสอนวิธีให้เขาส่องกระจกมองตัวเองให้ออกก่อนนะครับ วิธีที่ดีที่สุดไม่มีอะไรดีเท่ากับเนี่ยแหละให้เขาแสดงออกแล้วก็บันทึกภาพวิดีโอเอาไว้ การพูดการจาต่างๆแล้วเรามาวิเคราะห์จุดอ่อน เขา จะต้องปรับอย่างโน้นปรับอย่างนี้ครับใช้ได้ทำได้ครับ คุณครูครับทั้งผู้บริหารต้องสร้างสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆที่ดีครับเอื้อให้กับพวกเขาให้พวกเขามีเพื่อนดีมีครูที่ดี ครับอันนี้ มีกระบวนการส่งเสริมครับ เชื่อมโยงจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องจากครูบาอาจารย์มาสู่พวกเขาจากชุมชนจากสังคมไปให้พวกเขาครับโอบอุ้มพวกเขาเป็นไปได้ ถ้าผมมีส่วนตรงนี้ด้วยก็ยินดีครับ โดยเฉพาะเรื่องการฝึกอบรมครับ <laughs> ยินดีครับ ทำยังไงจึงจะพูดต่อที่สาธารณะได้ดี ครับบางคนเป็นพรสวรรค์บางคนไม่มีพรสวรรค์แต่ฝึกได้ หลายคนขี้อายฮะผมก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะขี้อายแต่ก่อนออกมาพูดอย่างนี้ไม่มีทางได้หรอกครับ มาพูดได้ขนาดนี้ก็คือโดยการนะครับก็ฝึกฝนอะไรต่ออะไรมาครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับไม่มีอะไรดีเท่ากับการส่งเสริมการอบอุ้มและพวกเขาได้ฝึกอบรมจริงๆกับที่เป็นมืออาชีพ ครับเอาเรื่องเทคโนโลยีไปช่วยเอาระบบอะไรต่างๆเข้าไปใส่แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ทำยังไงจะเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้นำที่ดีเป็นไงครับปรากฏต่อที่สาธารณะปรากฏต่อที่ชุมชนเป็นไงนะ เขียนไว้ว่า impression at the first sight impression คืออะไรฮะประทับใจ sight ก็คือเห็น แรกพบแรกเห็นก็เป็นไงนะก็เข้ามาอยู่ในใจแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ทำไงครับ ก็โดยการเนี่ยครับต้องมีครูบาอาจารย์มีรุ่นพี่มีใครต่อใครให้การโอบอุ้มใช่ไหมครับส่งเสริมพวกเราและ เราต้องมีพี่เลี้ยงครับมีทีมงานฝึกอบรมให้พวกเรามืออาชีพ take หนึ่ง take สอง take สาม take หนึ่งมันแย่ตรงไหนหนึ่งสองสามเอาไปปรับล่ออีก take สิ ล่ออีก take สิ หลายๆ take และก็หลายๆครั้งไปไงครับ ปึ๊บเดียวครับจาก B บวกหรือ B ธรรมดาพวกนี้เป็นไงครับเดี๋ยวก็เป็น A A บวกพวกนั้นก็ต้องไปไม่ได้ครับ ทำไงถึงจะเก่ง Information Technology ไม่ใช่เรื่องยากฮะอย่าเอาแค่แชทฮะอย่าเอาแค่ BB ฮะไอ้พวกนี้ไม่ได้เก่งอะไรฮะ เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ฮะ Photoshop อย่างเงี้ยครับ เขียนเว็บไซต์แบบมืออาชีพครับ เว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยอ่านหนังสืออ่านตำราใช้จินตนาการ จินตนาการเทียบกับอะไรครับเทียบกับสิ่งที่รู้อยู่ก็คือ Microsoft Word เว็บไซต์เขียนเองได้ Photoshop เพราะนั้นจะไปเก่งเรื่อง BB เรื่องแชทเรื่อง MSN นะตรงนั้นมันเด็กๆโอเคไหมครับ ถ้าเป็น Information Technology ฮะ Dreamweaver พวกนู้นเขียน โปรแกรมเขียนซอฟต์แวร์ใช้ Photoshop ใช้ Macromedia Freehand แบบมืออาชีพเก่งจริงๆไหมฮะ โอ้สุดยอดเลยใครๆก็อยากได้ครับ
อยู่บ้านเฉยๆทำงานที่บ้าน
เพราะนั้นไอ้ตรงนี้มันเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ พอเรียนได้เป็นไงนะ มันนะสนุกท้าทาย ท่องโลกไซเบอร์เยอะๆครับ แต่อย่าไปอยู่ตรง MSN ฮะอย่าไปอยู่ตรง BB
มันไปอยู่เว็บโป้เลย
เห็นนะครับ และที่สำคัญดูพวกมืออาชีพเขาทำกันครับ ทำไงจึงจะมีทักษะชีวิตที่ดีตรงนี้เน้นมากๆที่ผ่านมาไม่ค่อยได้พูด ต้องทำอะไรเพื่อสังคมครับ เพื่อชุมชน เป็นจิตสาธารณะ ถ้าทำไม่ได้ อย่าไปทำให้สังคมทำให้ชุมชนเดือดร้อน แต่ถ้าทำได้ครับทำเพื่อชุมชนทำเพื่อคนอื่นครับ
ทำเพื่อเองครับ
พยายามเข้าใจคนอื่น เอาหลักประชาธิปไตยมาใช้ อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับ โอเคนะฮะ ก็ท้ายที่สุดตรงนี้ ก็ได้ให้ข้อแนะนำแล้วว่าพวกเราจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไงใช่ไหมครับ ทั้ง สายงานทางด้านอาชีพของเรา แค่ปวช ปวส ก็คงจะยังไม่พอ ภาษาอังกฤษถ้าเรียนตามรูปแบบต่อให้จบป.ตรีอีกครับ พูดอ่านเขียนมันก็เข้า AEC ไม่ได้ มันต้องไปอีกทางหนึ่ง ทางอะไรก็แนะนำให้แล้ว จะเป็นผู้นำยังไงก็บอกไปแล้ว จะพูดต่อที่สาธารณะให้เป็นเรื่องเป็นราว ให้มัน impression at the first sight ทำยังไง บอกแนวทางให้แล้ว เห็นทางข้างหน้าหรือยังครับ เห็นยัง <laughs> เงียบ
ยังลางๆ
โอเค ถ้างั้นขอคำถามจากพวกเราสัก 2-3 คำถามนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุ
อ่ะ พระ
คลื่นมหาชนคนอ่างทอง มีคำถามจากน้องๆนักเรียนนักศึกษาครับจากวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองไหม
พระ
เงียบ
เดี๋ยวกำลังนึกคำถามยาว
<laughs> มีไหมครับ
ถามสิ ข้องใจเรื่องอะไรดัง
มีน้องๆนักศึกษาท่านใดครับ อยากจะพูดคุยกับท่านผู้ฟังทางบ้านครับ ที่รับฟังการกระจายเสียงจากคลื่นวิทยุครับ จากสถานีวิทยุคลื่นมหาชนคนอ่างทอง อยากทักทายวิทยุไม่ฟัง <laughs> ดังนั้น ครับในวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่แพนต้าอเวนิวครับได้มีเกียรติได้มาเป็นจัดการฝึกอบรมครับให้กับ นักศึกษาครับจากวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองครับในเรื่องของภาวะผู้นำครับและการเตรียมความพร้อม เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน 2558 ครับ ก็ ในช่วงนี้ครับก็คงจะถึงเวลาของการพักรับประทานอาหารกลางวันก็ ขอบพระคุณครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามการถ่ายทอดสดครับก็สวัสดีครับ